สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับผม มาตั้งเบรกครับ รถโสมก็มาตั้ง เพิ่นเล็งให้ก่อนเลยครับ ร้านประจำเขาครับ ร้านดาวรุ่งอยู่ถนน24ครับเส้น ลัดออกจากสีคิ้วครับ สีคิ้วไปอุบล อยู่ช่วงสูงเนินนะครับ อยู่วัดสองคอน ที่มีพีทีซ่อนกันสองปั๊มนะครับ เราเล็งให้แบบด่วนๆนะครับไป สุดยอดเลยครับ เรารู้ว่าทีมงานเขาเฝ้า เพราะว่าเป็นร้านประจำเขาครับ ถ้าเห็นอาการแล้วเขาต้องเฝ้าเฮ็ดครับ บ่ได้ มันอันตรายครับเบรกหลังห่าง เบรกหน้าจับก่อน ครับมันพาเบรกหน้าฮ้อน พาล้อหน้าฮ้อนกว่าเราเบรกก็บ่ค่อยอยู่แบบนี้เนี่ย ถ้าถือฝนหรือถืออย่างเนี่ยมันที่อันตรายมากๆเลยครับตัวนี้ เขาเห็นอาการแล้วต้องเฝ้าซ่อมก่อน ยางลงรถมาบัดเด ดุมหน้าฮ้อนวื้อๆนะ มันที่พายางแตกกันนะ เบรกหลังมันจับซ่ากว่า ครับตอนนี้รถสมก็เรียบร้อยแล้วครับลอยก่อนหมู่แล้ว โอ้สร้างหลายคนครับมื้อนี้ ปิดวงกะที่ เอารถมาฝากไข่อยู่นี่แหละครับ ไอ้ปลาแล้ว เบิ่งเช็คช่วงล่างให้ ช่วงล้อสร้างเฮ็ดครับ เติมแล้วตีเน็ตอ่ะ
เติมแล้วดิ
ใครเติมไหมเจ้า
200
อันนี้มันก็ ดีปานนั้นดอกน้องเมียแม่โอ้ปานนั้นน่ะด่าแต่มัน ก็ดีปานนั้นเด้อ เอ้ารถมาใช้อยู่กันสองคนเตี่ย บักดำเด้
สามคนสาม
โอ้ พาดบักดำก็น่าเป็นคนเลยจิวะ ตามเลย รวดเร็วฉับไวครับ คนละ แยกสร้างไปทุกคันครับ เฮ้ย มาแม่เอ้ย ไปแล้วเนี่ย เป็นไงครับล้อหน้า ล้อหน้าห่างบ่
พี่ปลดเบรกมือเบรก
อ๋อ
เบรกมือเกียร์
โอเคครับ หนุนล้อแล้วบ่ ได้เสร็จแล้วต้องฟ้าวเดินทางก่อนครับ รอกันบ่ได้หรอกพี่น้อง ได้ล้อหนึ่งแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับสองล้อละ โอ้สุดยอดเลยครับ เครื่องไม้เครื่องมือครับพร้อมพี่น้อง
อ้อมหมุน
ห่างเยอะไหมพี่เท่
เยอะนะ เนี่ยคันนี้บิดสุดแล้ว
แสดงว่าหมดดิ
ไม่มัน นะ มันหมุนไม่ได้รอบหนึ่งเลยนะ มันหมุนได้ครึ่งรอบ
ผมว่าอันห้างเนี่ยมันเบรกหลังอ่ะป่ะ
อ๋อ
ครับ
มีปัญหา ตั้งหากันหมดเลย
ครับ
ได้แค่ครึ่งรอบ180
จึ๊กเลยใช่ไหมโอเค ไอ้คำว่าครึ่งรอบมันก็หลวม มันต้องนิดเดียว
ได้
จากฟิลเลอร์ไหม
ครับ สองล้อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอข้างหลังครับ โอ้ เฮียเราก็มาดูแล เองน้ำ เลยครับโอ้สุดยอดสุดยอดเราเบิ่งน้ำสุขันนะ เราบ่ปล่อยลูกน้องเฮ็ดผู้เดียว ครับ โอ้ เด็กน้อยที่เป็นสร้างใหญ่ในอนาคตแล้วครับ โอ้ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพักนั่งพักจากน้อยกันบัดเนี่ยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ